สวัสดีครับผู้ชมที่น่ารักทุกท่านและ FC ใหม่ๆทุกคนนะครับ วันนี้เป้รถเก๋งมือ2เกรด A นะครับ วันนี้เป้ Vios Premium นะครับ จัดมาให้อีกแล้วนะครับ วันนี้เป็น Vios ที่บอกเลยว่าขายดีอันดับหนึ่งประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานทุกการขับขี่ เพราะนี่คือ Vios 1.5 ตัว E ปี 18 โฉม Minor Change โฉมใหม่ สีดำๆสีหายากคันนี้เป็นสียอดนิยมบอกเลยคันนี้เป็น rare item บอกเลย สีดำหล่อๆคันนี้นะครับ ไฟหน้าเป็น multi-reflector พร้อมกับโปรขับฟรี 90 วันดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.59 เท่านั้นนะครับ บอกเลยครับ สภาพเหมือนป้ายแดง รถเป็นรถเกรด A พรีเมียมนะครับคันนี้ ใครได้ไปนะครับ บอกเลยคุ้มแน่นอนนะครับ คันนี้เหมาะกับใครนะครับ เหมาะกับอาชีพพนักงานบริษัทพนักงานราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆนะครับ เรียกว่ารายได้แค่ 10,000 ขึ้นไปออกได้เลย เพราะมันผ่อนแค่ 5,600 บาทเท่านั้นนะครับ บอกเลยครับใครมีรายได้นะครับ อาชีพอะไรออกได้บ้างครับ ทุกอาชีพออกได้หมดเลยนะครับ ขอมีสลิปเงินเดือน statement ออกได้เลยนะครับ รายได้นะครับ 12,000 ออกได้ฟรีดาวน์บัตรประชาชนใบเดียว ออกคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะครับ สนใจโทรมาหาผมด่วนๆตอนนี้นะครับ เพื่อรับโปรพิเศษสุดคุ้มนะครับโทรมาเลย 094 789 4848 นะครับ สีดำๆหล่อๆคันนี้โฉมหน้าใหม่ๆนะครับ กระจังหน้าเป็นดำเงาเมทัลลิกแบบนี้ โลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางโครเมียมสวยๆชัดๆเด่นๆแบบนี้ กันชนหน้านะครับ บอกเลยว่ามีให้มาเป็นดำเงาเมทัลลิกแบบนี้เป็นรางน้ำ5แถบนะครับ สวยๆ พร้อมไฟตัดหมอกสปอตไลท์มีให้ครบหมดแล้วนะครับ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวที่กระพริบอยู่หล่อๆนี้เป็นฮาโลเจนนะครับ มาพร้อมกับสีสันสวยๆเดิมๆนะครับ เดิมแท้โรงงานแน่นอนนะผมการันตีเลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆเสียงใสๆแบบนี้นะครับ รถสะอาดสะอ้านหล่อๆไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะครับ ทะเบียน 7251 ราคาค่าตัวของเขาแค่ 349,000 บาท ฟรีดาวน์บัตรประชาชนใบเดียว โทรหาผมด่วนๆเลยนะครับ เพราะผ่อนแค่ 5,600 บาทนะครับ ประวัติดีเครดิตดีนะครับ อนุมัติรับรถภายใน 1 ชั่วโมงนะครับ ไม่ติดแบล็คลิสต์ออกได้นะครับ ติดแบล็คลิสต์ออกไม่ได้นะครับ โทรบอกก่อนเลย ผมบอกก่อนเนาะ เคลียร์กันชัดเจนนะครับ เราชัดเจนซื้อขายตรงไปตรงมาแน่นอนนะครับ ไฟ multi นะครับ ไฟของแท้ Vios แบบนี้เลยนะครับ ไฟแท้ Vios นะครับ นี่ สีสันผิวพรรณสีดำๆหล่อๆแบบนี้ริ้วสันคมชัดเจน รอยต่อไม่หงไม่ห่างใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ระยะช่องไฟต่างๆ ระยะเท่ากันเป๊ะๆแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับกระจกแท้ๆแบบ acoustic glass นะครับกันเสียงเก็บเสียงอย่างดีของโตโยต้าของเดิมของแท้โรงงานเลยนะครับ ฟิล์มซ้ายขวาหน้าหลังติดให้พร้อมแล้วฟิล์ม 60 รอบคัน กระจกเป็นไฟฟ้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับกระจกเป็นติดไฟฟ้านะครับเป็นไฟฟ้าดำเงาเมทัลลิก ไฟดีไฟเลี้ยวฮาโลเจนนะครับ บอกเลยครับใครกำลังหาอยู่เนาะ ก็รถสเปคนี้ราคานี้นะครับถูกจริงๆครับถูกนะครับถูกประหยัดนะครับ ผ่อนแค่ 5,600 เท่านั้น กระจกเดิมแท้นะครับพร้อมระบบ Security นะครับป้องกันการโจรกรรมการขโมยนะครับ ตัวสีสันผิวพรรณนะครับบอกเลยสภาพสวยสะอาดเงางามแบบนี้ ฝาถังน้ำมันทางซ้ายตรงนี้เลยนะครับแม็กยางนะครับเป็นปัดเงานะครับปัดเงาดำเงาเมทัลลิกแบบนี้จ้างสูงทองล้อเรียบร้อยแล้ว ยางเหลือเต็มๆดอกก็ 15% ยางปีใหม่ๆนะครับของดันลอป ยางดันลอปเกรดพรีเมียมคุณภาพนะครับยางปี 23 นะครับยางปี 23 สัปดาห์ที่ 22 ใหม่มากๆครับบอกเลยเอาไปใช้ไป 4 ปี 5 ปีไม่ต้องเปลี่ยนนะครับกับยางแค่อย่างเดียวเท่านั้น จุ่มล้อโป่งล้อสภาพเดิมๆนะครับเสาวิทยุมีให้ครบหมดแล้วเสาวิทยุแบบใหม่นะครับนี่ป้องกันสัญญาณรบกวนอย่างดีได้รับสัญญาณได้ดีมากนะครับ ไฟท้ายที่ได้มานะครับไฟท้ายนะ เป็น LED นะครับไฟหรี่ไฟเลี้ยวเป็นฮาโลเจนนะครับพร้อมเซ็นเซอร์ถอยมีให้2จุดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว E นะครับให้เซ็นเซอร์มาด้วยคุ้มมากๆครับคันนี้คุ้มเลยนะครับ แถมประหยัดน้ำมันนะครับ17 กิโลลิตรนะครับ ประหยัดนะครับบอกเลยประหยัดพอๆกับเก๋งอีโคคาร์เลยนะ ตัวนี้เป็นเก๋งขนาดกลางนะครับบอกเลยผู้หญิงผู้ชายนะครับซื้อไปใช้ส่วนใหญ่นะ ซื้อไปใช้นะครับส่วนใหญ่เลยนะครับ และที่สำคัญคือมันตอบโจทย์นะครับประหยัดน้ำมันประหยัดเงินในกระเป๋าของเรานะครับ วีออสคันนี้ผมแนะนำเลยครับว่าตอบโจทย์นะครับสภาพภายในเป็นยังไงมาดูครับภายในดีไซน์สวยๆใหม่ๆเหมือนกับตัวท็อปเลยนะ บนบุหนังสีดำด้านแบบนี้นะครับ กระจกไฟฟ้ารอบคันนะครับ ออโต้1บานอีก3บานเป็นไฟฟ้านะครับ แล้วก็หูจับเปิดปลดล็อกเนี่ยเป็นดำด้านเมทัลลิกแบบนี้นะครับพร้อมกับเส้นสีชมพูชมพูน้ำตาลแบบนี้เลยนะครับสีไม่ใหม่สี pink pink เหมือนสี purple นะครับนี่สวยๆหล่อๆเท่ๆนะครับ กระจกเป็นไฟฟ้านะครับปรับเปิดปรับได้ตรงนี้เลยครับเนี่ยไฟฟ้าปรับได้ซ้ายขวานะครับพร้อมระบบแท็ก TRC มีมาให้แล้วนะครับ เรียกว่าทันสมัยน่าใช้จริงๆครับแล้วนี้คือเป็นระบบป้องกัน safety การล้อฟรีแล้วลื่นเท่าไหร่นะครับช่องวางแก้วน้ำมีให้ครบหมดเลยนะครับพวงมาลัย3ก้านทรงสปอร์ตเป็นแอร์แบ็กก็มีให้ตรงนี้แล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของเลขไมล์นะครับกุญแจเป็นคีย์ไขไว้นี้เนาะ บิดนะครับบิด ถ้าบิดเฉยๆแค่นี้นะครับยังไม่สตาร์ทมันจะเป็นระบบของแบตนะครับจะเปิดแอร์เปิดวิทยุเปิดไฟนะครับนี่ก็จะเห็นเลขไมล์นะครับ แต่ยังไม่สตาร์ทเครื่องนะพอสตาร์ทเครื่องนะครับ สถานะตรงนี้จะต้องดับไปนะครับ เห็นไหมครับสถานะของแบตก็ต้องดับไปนะครับนี่คือปกติแบบนี้เลยนะครับรถปกตินะครับใช้ได้ทุกอย่างนะครับ วิทยุ AM แหมดังเลยเห็นไหมดังนะครับใช้ได้ปกตินะครับ แอร์ปรับได้4ระดับความเย็นนะครับนี่ ใช้ได้ปกติทุกอย่างนะครับรถเกรด A นะครับไม่ใช่เกรด B เกรด C แล้วเอามาทำเกรด A นะ เกียร์ CVT นะครับ CVT Auto นะขับง่ายๆสะดวกสบายนะครับ มีใบขับขี่ก็ขับได้แล้วนะครับเบรกมือ manual เบาะ bucket seat ดำหนังดำส้มแบบนี้เลยสภาพสวยทุกดีนะครับ เบาะนะปรับได้ขึ้นลงซ้ายขวานะครับเป็น manual หมดเลยนะครับนี่ของเดิมของแท้ต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับนี่หัวน็อตเดิมๆนะครับเดิมๆโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับสภาพเดิมแบบนี้เลยนี่คือเดิมแท้โรงงานนะครับเดิมแท้โรงงานนะครับถ้าโดนชนมาจะไม่ใช่แบบนี้นะครับนี่เดิมแท้แบบนี้เลยเห็นไหมนี่เดิมแท้นะครับ ผมให้ดูนิดนึงตะเข็บนะสวยเดิมธรรมชาตินะครับนี่เดิมแท้ไม่มีชนอะไรทั้งสิ้นนะครับนี่ เดิมแท้ผมให้ดูทุกจุดครับเพราะผมรถมันเกรด A แน่นอนนะครับผมการันตีให้เลยนะครับเกรด A ครับถ้ามีชนหนักพลิกคว่ำนะครับผมเลยบอกเลยว่าผมรับซื้อคืนนะครับดังนั้นซื้อรถกับเราสบายใจได้นะครับเราขายเดือนหนึ่งนะครับเป็น100 คันนะครับนี่ดูครับเดิมแท้โรงงานต้องแบบนี้ครับถ้าไปเจอนะเป็นโอเมตาหายนะบอกเลยอย่าไปซื้อนะครับอย่าเห็นแค่ของถูกนะผมบอกก่อนครับคุณจะซื้อรถสักคันนะครับคุณต้องขับขี่นะครับ ไม่ใช่ขับไปแล้วอยู่พลิกคว่ำอะไรอย่างนี้ก็ไม่เอานะครับ ผมบอกก่อนนะครับซื้อรถนะซื้อครั้งเดียวครับมันใช้ยาวๆนะครับซื้อรถที่ มัน safety ต่อตัวคุณนะครับไม่ใช่ขับไปล้อหลุดไม่ใช่ขับไปเกียร์พังอย่างนี้เราก็ไม่เอานะครับซื้อของนะครับ ซื้อเกรดพรีเมียมหน่อยนะครับ อย่างเช่นคันนี้ครับ ซื้อของให้ตัวเองนะครับรักชีวิตตัวเองก็ซื้อของเกรดพรีเมียมนะครับ 349,000ผ่อนแค่ 5,600 ครับใครสนใจคันนี้โทรมาครับ อ่ะ เดี๋ยวคันนี้ผมจะให้ดูอะไรจุดหนึ่งอีก2จุดนะอ่ะให้ดูห้องเครื่องนะครับแล้วให้ดูฝาท้ายนะว่ารถโดนชนมาหรือเปล่านะครับ ถ้ารถโดนชนมาก็อย่าไปซื้อเช่นกัน สภาพห้องเครื่องเปิดมาสะอาดสะอาดนะครับนี่ทุกอย่างอยู่วางตำแหน่งของปกติรถไม่มีตกแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ น็อตเดิมน็อตแท้แบบนี้เลยนะครับนี่ของเดิมของแท้โรงงานนะครับแท้เลย ช่วงกระโชกไม่มีแตกหักใดๆทั้งสิ้นเนี่ยถ้าของเขาทำมาจะไม่ใช่แบบนี้นะครับถ้าของไม่แท้มันจะไม่ใช่แบบนี้จะไม่มีเม็ดอาร์คแบบนี้นะครับนี่เม็ดอาร์คของน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับนี่ ต้องแบบนี้นะครับไม่แกะไม่ไขนะบางทีผมไปเจอเมื่อก่อนเนาะผมไปเจอผมเคยตอนผมไปซื้อรถนะ ผมไปเจอที่อื่นนะครับโอ้โหรอยซีลซิลิโคนตรงเนี้ยคดซ้ายคดขวาคดซ้ายคดขวาโอ้ผมไม่ซื้อเลยครับ ดีที่ผมจ้างช่างไปดูนะครับผมจ้างช่างไปด้วยนะผมจ้างไป 2,500 นะครับก็ได้รถเกรด A คุณภาพมานะครับ ดังนั้นครับผมก็ดูรถเป็นแล้วตอนนี้ ซื้อกับผมนะครับผมเหมือนเป็นช่างให้คุณนะครับไม่ต้องจ้างผม 2,500 นะมาซื้อกับผมได้รถเกรด A พรีเมียมไปใช้แน่นอนนะครับ คานหน้าต่างๆเนี่ยคานเดิมๆแบบนี้เลยรีวิวให้ดูสวยตรงปกแน่นอนนะครับ การันตีรถนะครับเอาไปใช้นะครับ ได้รถเกรด A พรีเมียมคุณภาพแบบนี้แน่นอนนะครับเสียงเครื่องนะครับบอกเลยไม่มีก๊อกก้อยแก๊กๆอะไรทั้งสิ้นไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มไม่มีสายพานหย่อนนะครับ ดูห้องดูหน่อยดิน้ำมันเครื่องเป็นยังไงครับนี่ เสียงสีใสๆสีใสๆนะครับอยู่ตามลำดับเลยนี่2 ขีด โอเคแบบนี้ซื้อได้ครับ ผ่อนแค่ 5,600 เหมือนผ่อนมอเตอร์ไซค์ครับคันนี้ เราเอาเป็นเหล็กหุ้มหนังดีกว่าอย่าเป็นหนังหุ้มเหล็กเลยผมบอกก่อนนะครับ เอาไปใช้ขับสวยๆหล่อๆมีภูมิฐานขึ้นขับเก๋งดีกว่าท่านผู้ชมครับใครสนใจ Vios คันนี้เนาะ ก็ผมบอกก่อนเลยนะครับฝากคันนี้เลยนะครับคันนี้รีบโทรมาหาผมนะครับเดี๋ยวผมพามาดูจุดหนึ่ง รถชนท้ายมาหรือเปล่าผมให้ดูทุกจุดก่อนเดี๋ยวลืม ฝากระโปรงท้ายเปิดมาซ้ายขวาเดิมๆแบบนี้นะครับหัวน็อตเดิมๆไม่แกะไม่ขายรูกลมคมกริบ แผ่นพรมนะแผ่นพรมสวยๆเดิมๆเนียนๆนะครับสภาพแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเดิมๆเนียนๆนะครับตะเข็บเป็นอาร์คสวยเดิมธรรมชาตินะครับสวยเดิมธรรมชาติเลยนะครับ ไฟแท้ไฟเดิมสแตนเล่นะครับนี่เดิมๆนะครับตะเข็บเป็นอาร์คสวยเดิมสนิท แบบนี้เลยนะครับ ดูยางนะครับดูยางนะครับยางเดิมๆแท้ๆนะครับตั้งศูนย์ถ่วงล้อเรียบร้อยเครื่องมือไม่แรงมีครบคราวนี้จุดสำคัญที่ควรดูรถชนท้ายมาหรือเปล่ารอยซีลซิลิโคนตรงนี้เลยครับที่ควรดู เดิมแท้โรงงานแบบนี้เลยนะครับนี่คือเดิมแท้นะครับเดิมแท้แบบนี้เท่านั้นนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยนะครับแล้วตอนนี้ยังไม่มีตังค์ไม่เป็นไรแต่ถ้ามีตังค์แล้วโทรหาผมเลยครับ คันนี้นะครับออกรถนะครับถ้าประวัติดีเคดีนะครับออกรถ0 บาทเท่านั้นนะออกรถ0 บาทนะครับบัตรประชาชนใบเดียวมาเลยนะครับอาจจะเตรียมมา10,000 20,000ไว้เผื่อว่ามีค่าประกันอะไรอยากจะทำอยากซื้อเพิ่มก็เตรียมมาไว้นะครับแต่ถ้ามีดาวก็ผ่อนถูกไปครับ จาก 5,600 นะครับอาจจะผ่อนแค่ 3,000 4,000 นะครับ ตัว E นี้ใครสนใจนะครับ ทักหาโทรหาเป้ได้เลยนะครับที่เบอร์ 0947894848 Vios คันนี้จะเป็นของท่านนะครับถ้าท่านโทรมาหาผมนะ รถเก๋ง เกรด A นะครับ ไม่ใช่ว่าจะหาซื้อที่ไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับเกรด B เกรด C เกรด D นะครับ ไปเอามายำเป็นเกรด A เนาะ เยอะแยะครับเพราะบ้านเรากฎหมายมันหละหลวมนะครับ ดังนั้นครับผมเลยการันตีนะว่ารถผมมันเกรด A จริงๆครับรถเกรด A คุณภาพพรีเมียมแบบนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ ทักหาโทรหาเป้นะครับคุณได้รถไปใช้รถดีๆแน่นอนนะครับ สนใจโทรมานะครับ 0947894848 เป็นทั้งเบอร์และเป็นทั้งไลน์นะครับและเป็นที่ปรึกษาให้คุณเรื่องรถมือสองนะครับ จะซื้อรถมือสองสักคันคิดถึงเป้รถเก๋งเกรด A คันนี้เลยช่องนี้เท่านั้นนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ สนใจโทรมานะครับโทรจองคันนี้ได้เลยนะครับด่วนๆนะครับบัตรประชาชนใบเดียวนะครับอนุมัติรับรถภายใน1วันเท่านั้นนะครับ1ชั่วโมงรู้เรื่องนะครับว่า ได้ไม่ได้นะครับรู้เลยนะครับโทรหาผม 0947894848 ผมอยู่ที่เสรีไทย70 กรุงเทพมหานครนะครับมีรถให้คุณเลือกมากกว่า500คันสนใจทักหาโทรหาผมได้เลยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ